ติดตามประเด็นการเมืองเผ็ดร้อนนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเอาภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ของนักการเมืองมาให้ดูแล้วนะคะหนึ่งในสนามเลือกตั้งที่เดือดมากตอนนี้นั่นก็คือสนามเลือกตั้งจังหวัดเพชรบุรีค่ะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือหัวกระไดไม่แห้งเมื่อวานคุณชวน
โอ้ ค่ะ วันนี้
ขึ้นรถแห่เลยนะคะรอบตลาดสิบแปดเมตรวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินไปเล่นสงกรานต์เพชรบุรีนะไปไกลมากเลยนะเข้าใจว่าคุณเศรษฐาจะเล่นอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อืม เออ
แน่นอนว่าการลงพื้นที่คราวนี้เนี่ยนอกจากไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็คือต้องการที่จะไปเช็คฐานเสียงในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งสนามเลือกตั้งเพชรบุรีตอนนี้กลายเป็นศึกนัดล้างตา
เอาไง
ส่วนเมืองขนมหวานก็คือมันเป็นคำขวัญประจำจังหวัด
ค่ะ
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามแต่ว่าตอนนี้ขนมหวานอย่างที่บอกค่ะขนมหม้อแกงตอนนี้เนี่ยขมปีเลยคือไม่เลยอ่ะ
<chuckles> ไม่ คือใน ในช่วงของการเลือกตั้งในช่วงนี้ถูกไหม?
คุณดูสิมันเป็นช้างชนช้างอะแล้วเข้าใจวางภาพช้างนะ
เออ ค่ะ
ฝั่งดิฉันกับฝั่งคุณด้วยเหมือนกับเอาช้างสองตัวมาชนกัน
มันเป็นศึกชนกันเออ
คือสนามเลือกตั้งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นสนามเลือกตั้งที่ถูกครองโดยพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ฐานเสียงเหนียวแน่นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกระทั่งปี หกสอง หักปากกาเซียนเลยนะคะได้สสหน้าใหม่เนี่ยหมดเลยบางคนเนี่ย
อืม
เป็นผู้ช่วยของคุณอลงกรณ์ พลบุตรด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เอาชนะพรรคประชาธิปัตย์ไปได้อันนี้คือการเลือกตั้งในปี ห้าสี่ ค่ะจะเห็นได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกวาดยกจังหวัดเลยเขตหนึ่งคุณอรรถพรพลบุตรสสหลายสมัยคุณกำพลสุภาแพ่งคุณอภิชาติสุภาแพ่งปรากฏว่าปี หกสอง ทุกคนลงนะคะแต่แพ้ให้กับพรรคพลังประชารัฐค่ะพรรคพลังประชารัฐเมื่อปี
ค่ะ
หกสอง เนี่ยคนที่เป็นฐานเสียงสำคัญก็คือนายกปลายไงคุณชัยยะอังกินันแล้วก็มาดามกระแตอ่ะ
อืม
คุณธิวัลรัตน์ อังกินันนะคะแต่ว่าคุณธิวัลรัตน์ตอนนั้นไม่ได้ลงนะ
แต่ปีนี้น่ะ
ปีนี้ลงค่ะ
ปีนี้ลงนะอะ
คือปี หกสอง เนี่ยคุณกฤษแก้วอยู่อันนี้เป็นทนายความนะ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยเป็นสสสมัยแรกหมดเลยคุณมวย
อุ๊ย แต่ชนะประชาธิปัตย์
ชนะ ชนะแชมป์เก่าเพราะว่าตอนนั้นเองเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องยอมรับว่านโยบายหาเสียงคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม
คือมันมีพลังมากเลยนะ
ค่ะ
มันทำให้การเมืองสูญพันธุ์ไปอย่างเพชรบุรีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการเมืองที่อิงกับกระแสการเมืองระดับชาติเหมือนตอนนั้นกระแสประชาธิปัตย์เนี่ยก็แหกโค้งใช่ไหมคะก็เลยทำให้เพชรบุรีเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยกวาดไปยกจังหวัดอย่างคุณสุชาติอุตสาหะเนี่ยคนนี้เนี่ยเป็น
หลายพื้นที่ศูนย์ ใช่
เลขาของคุณอลงกรณ์พลบุตรนะคะแล้วพอมาลงเองเนี่ยปรากฏว่าใช้กระแสของลุงตู่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นสสนกแล
ค่ะ
ใช้กระแสพรรคกระแสลุงตู่ก็เข้าสภามาได้คำถามคือแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกล่ะคุณม่วย
อืม
สสเหล่านี้จะยังรักษาเก้าอี้ไหมแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็ ต้องกลับมาล้างล้างตา
เขา หมายความว่าเขาจะกลับมาสู้ศึกทั้งสามคนเลยไหม
กลับมาแล้วเขตหนึ่งเนี่ยคุณอรรถพรเนี่ยขยับขึ้นไปลงปาร์ตี้ลิสต์
เออ ค่ะ
แล้วประชาธิปัตย์ส่งคุณอลงกรณ์
นี่ไง
คุณอลงกรณ์มาลงเขต
เจ้าของพื้นที่เลยนะ เอาอย่างนี้
คือมันโหดมากคือการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยปีนี้ที่มันสนุกเพราะว่าการเมืองมันเปลี่ยนทิศไปแล้วมีการโยกย้ายพรรคนะคะพรรคพลังประชารัฐต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยไม่เหลืออดีตสสเลยค่ะนี่คือสามสสเพชรบุรีแพแตกแยกทางแพแตกยังไงบ้างก็อย่างที่บอกว่าการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยนะคะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีแม่ทัพก็คือนายกปลายคุณชัยยะอังกินันท์ฝั่งคุณม่วยเป็นนายกอบจจังหวัดเพชรบุรี
อืม ค่ะ อืม
คุณชัยยะเนี่ยสนิทสนมกับคุณสุชาติมาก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 ถึงขนาดที่ว่าภรรยาของคุณชัยยะเนี่ยนะคะคุณธิวัลรัตน์
เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาของคุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนนี้คุณสุชาติอุตสาหะซึ่งเป็นอดีตสสเพชรบุรีมีปัญหาไม่ลงรอยกับคุณชัยยะอังกินันท์พอไม่ลงรอยกันปุ๊บ ฝั่งภูมิใจไทยส่งคุณชาดามาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือคุณชาดาเนี่ยคุมตั้งแต่กาญจนบุรีแล้วก็ลงมาราชบุรีลงมาเพชรบุรีเลยนะคะเป็นแม่ทัพของภูมิใจไทยก็มาตามเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือสุดท้ายจีบติดค่ะคุณสุชาติอุตสาหะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยไม่ไปคนเดียวเอาคุณกฤษแก้วอยู่ไปด้วย
ก็คือเขตหนึ่งกับเขตสาม
ใช่แล้ว
ใช่ไหมอ่าไปด้วยกัน
เป็นทนายความ
ค่ะ
ส่วนคุณสาธิตอุ๋ยตระกูลนะคะยังอยู่กับนายกปลายเพราะฉะนั้นก็ต้องย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติเพราะว่านายกปลายก็ต้องตามคุณสุชาติชมกลิ่นไปนะคะทีนี้ดูถัดไปค่ะคุณชัยยะอังกินันเนี่ยเป็นนายกอบจในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีอังกินันเนี่ยเป็นตระกูลใหญ่นะคะเป็นบ้านใหญ่ทางการเมืองถ้าเราหลับตาพูดถึงการเมืองในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีอังกินันพลบุตรสุภาแพ่งจะอยู่ประมาณ
ค่ะ สามสามบ้านใหญ่อ่า
สองสามตระกูลสามบ้านใหญ่แต่ว่าอังกินันเองเนี่ยเขาก็มีสามสายนะคุณม่วย
อืม
อังกินันสายแรกก็คือสายของคุณชัยยะอังกินันนั่นแหละค่ะนายกปลายเป็นนายกอบจจังหวัดเพชรบุรีคนนี้เป็นลูกชายของคุณแป๋งคุณปิยะอังกินันนะคะอีกสายหนึ่งคุณยุทธพลอังกินันคุณยุทธพลเนี่ยเคยเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อแต่ว่าการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยคุณยุทธพลสอบตกนะคะก็แพ้ให้กับพลังประชารัฐคุณยุทธพลเป็นลูกชายของคุณยุทธอังกินันคุณยุทธอังกินันเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะฉายาขงเบ้งเมืองเพชรคุณยุทธเนี่ยเป็นพี่น้องของคุณปิยะ
ค่ะ อืม
แสดงว่าคุณชัยยะกับคุณยุทธพลก็เหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะอีกสายหนึ่งมีอีกค่ะ
คุณพานุมาตรอังกินัน หรือว่าผู้ใหญ่โต๊ะนะ อันนี้ก็เป็นลูกชายคนโตของคุณพิมุกอังกินัน
คุณพิมุกเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณปิยะแล้วก็คุณยุทธอังกินัน
เท่าเท่ากับว่าอังกินันเนี่ยเหมือนเป็นศึกสายเลือดถูกไหม
แล้วเป็นสายเลือดที่ใกล้กันด้วยไง
ใช่
คือบางทีนามสกุลเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเป็นญาติห่างๆ
อ่า
แต่อันเนี้ยเป็นญาติแบบใกล้ๆกันเลย
ค่ะ
แล้วอังกินันสามคนเนี่ยจะมีคู่แข่งที่น่ากลัวนั่นก็คือพลบุตร คุณอลงกรณ์พลบุตร
อืม ค่ะ
เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกลับมาลงสนามเลือกตั้งเองคือบอกเลยว่าการเมืองในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีปีนี้เนี่ยดุมากคือถ้าพูดถึงคู่ต่อกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยสนามเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยมีหลายพรรคอย่างที่บอกค่ะประชาธิปัตย์กลับมาแล้วจ้า
ต้องกลับมาทวงแน่นอน เพราะว่าถ้าคุณ อ่า อลงกรณ์นำทัพนำทีมแบบนี้ด้วยตัวเองถูกไหม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณอลงกรณ์แพ้เนี่ยนะเอาจริงๆมันมันเป็นศักดิ์ศรีนะ
อืม ค่ะ
คือเป็นระดับรองนายกอ่ะเป็นระดับรัฐมนตรีปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
อา แล้วถ้าย้อนไปในสมัยก่อนเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่บุกเบิกพื้นที่เมืองเพชรบุรี ใช่ไหมเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆ
ใช่ อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่คุณชวนหลีกภัยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเพชรบุรีก็ไปช่วยคุณอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยหาเสียงลองเอาภาพบรรยากาศขึ้นมาดูนะคะคือขึ้นรถแห่ไปเลยนะคุณชวนนะยิงตรงจากกรุงเทพมหานครนะ
อืม ค่ะ
คุณชวนบอกว่าผมเนี่ยออกจากกรุงเทพตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะตรงมาเมืองเพชรบุรีเลยที่มาเมืองเพชรบุรีเพราะว่าสมัยที่เป็นนายกตอนนั้นเนี่ยคุณอลงกรณ์เนี่ยเป็นสสสมัยแรก
อืม
ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็จะมีนโยบายนมโรงเรียนกยศ นะคะนั่นน่ะในยุคคุณชวนหมดเลย
แล้วก็พัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมต่างๆในพื้นที่นั้นไง
ใช่เลยเนี่ยค่ะก็ลงพื้นที่ไปอันนี้ตลาดสิบแปดเมตรนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ค่ะ
งบประมาณพัฒนาบ้านเมืองมีเพียง สองหมื่นสามพัน กว่าล้าน ห้าร้อยนะครับ แล้วต่อมาพรรคการเมืองต่างๆ แต่เดิมเนี่ย ไม่เอาด้วยเพราะว่าเห็นว่าเป็นผลงานประชาธิปัตย์ มาที่เพชรบุรีสวัสดีครับผมสวัสดีน้องสวัสดีนะครับ ผมชวนหลีกภัยครับ ครับผมสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมคะคุณชวนแบบขึ้นรถเองเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้นี้เห็นมีคุณอรรถพรพลบุตรใช่ไหมคะเป็นสสบัญชีรายชื่อนะแต่ไปด้วยคือประชาธิปัตย์เนี่ยคือเทแบบต้องใช้คำว่าเทหมดหน้าตักนะคุณม่วยเป็นช้างที่ตัวใหญ่มากในสนามเลือกตั้งคราวนี้
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วเชื่อว่าทุกพรรคก็ต้องมีฝันนี้ดีฟอร์อะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ
อาใช่ อืม
แล้วก็อีกหนึ่งพรรคการเมืองที่จะเป็นคู่ต่อกรของประชาธิปัตย์ก็คือภูมิใจไทยค่ะ
<coughs> ภูมิใจไทยที่ย้ายมาสองท่านด้วยคะแนนที่สูงมากเออ
คุณชาดา คุณชาดาเทียวไลท์เทียวคือแล้วก็คุมสนามเลือกตั้งโซนเพชรบุรีด้วยภูมิใจไทยเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อกรที่น่ากลัวของประชาธิปัตย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติไงรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีคุณชัยยะอังกินันท์นายกปลายคุมฐานเสียงตั้งแต่ท้องถิ่นแล้วก็การเมืองในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีทั้งหมดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยโดยที่ส่งมาดามกระแตภรรยาของนายกปลายมาลงสนามแล้วจะมาชนกับคุณอลงกรณ์พลบุตรด้วยนะคะ
อืม ก็คือเขตหนึ่งไหมอ่าเขตหนึ่งด้วย
เขตหนึ่ง เขตหนึ่งก็คืออำเภอเมืองแล้วก็บ้านแหลมมันจะเป็นพื้นที่รอยต่อกันนะคะพลังประชารัฐนี่สิคะคุณม่วย
ค่ะ เหลือไหมคะ เหลือใครไหมเออ
เอาพูดตรงๆนะ พูดตรงๆคือไม่เหลือนะ
นี่ไง
ไม่เหลือเลยแล้วอย่างที่บอกว่าแม่ทัพ ย้ายมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
อดีตสสสองคนย้ายมาภูมิใจไทยประชาธิปัตย์คุณอลงกรณ์กลับมา
ไปอยู่ภูมิใจไทย อืม
ยากมากสำหรับพลังประชารัฐพูดตรงๆว่ายากมากแล้วก็อีกหนึ่งพรรคที่อาจจะลุ้นแล้วก็เหนื่อยหน่อยนั่นก็คือชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนาก็จะมีคุณยุทธพลอังกินันท์ลูกชายของคุณยุทธนะคะก็เคยเป็นสสบัญชีรายชื่อแต่ว่าพอมาลงสสเขตอย่างในปีหกสองเนี่ย ก็สอบตกนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือได้ว่าความเก๋าเกมเนี่ย
อืม
อาจจะยังไม่เท่ากับ คุณอลงกรณ์เพราะว่าคุณยุทธพลเนี่ยจะมาลงสนามเขตหนึ่งไงแล้วก็จริงๆเนี่ยขาดพรรคเพื่อไทยนะอย่างที่บอกว่าอังกินันเราจะมีสายเพื่อไทย
อีกสายหนึ่ง
คุณพานุมาตรทีนี้ไปดูสนามเลือกตั้งเขตหนึ่งค่ะที่ดิฉันบอกว่าเป็นสนามช้างชนช้าง
อา
นี่คือคู่ต่อสู้เหมือนกับว่าทุกคนน่ะคุณม่วย มารวมกันอยู่ที่เขตหนึ่งเป็นเขตที่ ปิดทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วต้องรอลุ้นน่ะว่าปิดหีบเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม
มันแบบตุ้มๆต่อมๆมากพรรครวมไทยสร้างชาติมาดามกระแตลงเองค่ะคือปีหกสองเนี่ยมาดามกระแตเนี่ยเป็นเหมือนหัวคะแนนคุมคุณสุชาติอุตสาหะคุณกฤษแก้วอยู่คุณสาธิตอุ๋ยตระกูลนะคะแต่ว่าคราวนี้แพรแตกแยกทางไงคุณกระแตก็มาลงเองเป็นภรรยาของนายกปลายนะคะก็ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะลุ้นเหมือนกันว่าจะได้เข้าสภาสมัยแรกหรือเปล่า คุณกระแตเนี่ย
อืม
เป็นลูกสาวของอดีตนายกเออเป็นอดีตสสเพชรบุรีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเออคุณกระแตเนี่ยไม่เคยทำงานการเมืองระดับชาติมาก่อน
ค่ะ แต่ว่าท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องยอมรับอ่า
ต้องยอมรับ
ต้องยอมรับท้องถิ่น
นะคะประชาธิปัตย์
โอ้โฮ
ส่งคุณอลงกรณ์
เหมือนครั้งนี้เนี่ยประชาธิปัตย์แบบพร้อมที่จะเทหมดหน้าตักจริงๆนะ
เทหมดหน้าตัก
เพราะว่าถ้าส่งคุณอลงกรณ์กลับมาเนี่ยความมั่นใจในพื้นที่
อืม
การสร้างผลงานในพื้นที่ แล้วก็ต้องบอกว่าคะแนนที่ติดตัวมาเนี่ยไม่ธรรมดา
คุณลองดูสิพูดแล้วขนลุก <laughs> ย้อนกลับไปปี
เอ อ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ชนะไป ห้าหมื่นสองพัน อาจจะดูไม่เยอะปี
ค่ะ
สี่แปด สี่หมื่นสี่พัน
ปี ห้าศูนย์
ปี ห้าสิบ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คะแนน จริงๆเนี่ยถ้าย้อนไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะคุณอลงกรณ์ได้ไปเกือบ เก้าหมื่น คะแนนนะ
ค่ะ
สสสมัยแรกไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณอลงกรณ์พลบุตรแล้วเป็นคนที่คนเพชรบุรีเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีพูดถึงชื่ออลงกรณ์ไม่มีใครไม่รู้จักอ่ะอันนี้เป็นบ้านใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะคราวนี้มาเองแล้วคู่ชกคุณกฤษแก้วอยู่เป็นแชมป์เก่าปีหกสอง
อืม ปี หกสองซึ่งคะแนนติดตัวมาประมาณ สี่หมื่น กว่าก็ไม่น้อยนะเออ
สี่หมื่นกว่า
ไม่น้อยเหมือนกัน
คุณอลงกรณ์เจอกับคุณกฤษแก้วอยู่เป็นทนายความนะคะตอนนี้ไปอยู่ภูมิใจไทยก็มีแบ็คจากคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนา
คุณยุทธพล
ยุทธพลอังกินัน
อันนี้ก็ ลงเองเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตระกูลอังกินันซึ่งอย่างที่คุณหมิงบอกว่าก็อาจจะไปเจอศึกกับเพื่อไทย
ใช่ อืม อืม
ถูกไหมถ้าลงด้วยก็จะเป็นอังกินันชนกันด้วย
ถูกต้องคือคุณคุณยุทธพลเนี่ยเป็นลูกชายของคุณยุทธอังกินันนะคะ
ค่ะ
ก็ เหมือนกับกลับมาแก้มือเนาะเพราะว่าปีหกสองเนี่ยสอบตกไปไงก็ต้องวัดใจแต่ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยคนที่มีภาษีมากที่สุดตอนนี้ต้องเทให้คุณอลงกรณ์นะคะ
อืม ค่ะ
กับมาดามกระแตเนี่ยวัดใจกันพอสมควรถัดไปค่ะเขตสองเขตสองก็สนุกไม่แพ้กันด้วยความที่เขตหนึ่งเนี่ยพอแบบเหมือนมีตัวเต็งอะเนาะเราก็อาจจะพอรู้อยู่แล้วว่าใครน่าจะเข้าวินแต่เขตสองเนี่ยเดาไม่ได้เดาไม่ได้เลย
มันสูสีกันหมดอ่ะอ่ะ
ประชาธิปัตย์ส่งอดีตสสสามสมัยค่ะคุณกำพลสุภาแพ่งกลับมาทวงแชมป์แต่ว่ารวมไทยสร้างชาติก็ได้แชมป์เก่าไปไงปีหกสองคุณสาธิตอุ๋ยตระกูลคนนี้ก็เคยเป็นที่ปรึกษาของเอ่อคุณอลงกรณ์พลบุตรเป็นเลขาคุณอลงกรณ์นะคะคราวนี้ก็มาอยู่รวมไทยสร้างชาติมีแม่ทัพก็คือคุณชัยยะอังกินันแล้วก็ผู้ที่ดูแลภาพรวมก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็คือนอกจากดูจังหวัดชลบุรีแล้วเนี่ยแกก็ดูทั้งสมุทรปราการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โซนตะวันตกนี่แกคุมหมดเลยนะ
ใช่แล้วรอบนี้ตอนแรกจะลงสสเขต
เออ
อ่าที่ชลบุรีตอนหลังก็ไม่ได้ลงละ
ค่ะ ที่แกบอกไงว่าคือถ้าลงสนามเขตหนึ่งใช่ไหมก็ต้องโฟกัสในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูการเมืองภาพใหญ่เนี่ยมันทำยาก
ค่ะ อืม
ดังนั้นคุณสุชาติก็จะทำหน้าที่ในการดูทุกจังหวัดนะคะในโซนตะวันตกตะวันออกเนี่ยดูหมดโซนภาคกลางเนี่ยคุณสุชาติดูหมดแล้วก็เขตหนึ่งก็ส่งญาติญาติลงแทน
ใช่ค่ะ
แต่ก็แสดงว่าคุณสุชาติก็มั่นใจไง
ก็ต้องก็ต้อง
เอาอยู่
ณวันนี้อ่ะทุกพรรคตอนนี้เรียกว่าหยิบมาทุกอย่างทุกกลยุทธ์ทุกอย่างเหมือนกัน
เออ ค่ะ
นะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือภูมิใจไทย
ค่ะ
ได้รองไก่นะคะก็คือคุณฤกษ์อยู่ดีรองนายกเทศมนตรีเมืองชะอำมาลงภูมิใจไทย
อืม นี่ก็มีฐานเสียงท้องถิ่นไม่แพ้กันพูดง่ายๆว่าประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติแล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยไม่มีใครเป็นรองใครนะคะ
ค่ะ อืม
คือจริงๆเนี่ยพรรคอื่นก็ส่งนะแต่ว่าที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกมาเฉพาะแบบเหมือนตัวเต็งไงเพราะว่าเวลาใกล้จะถึงวันเลือกตั้งเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยก็จะแข่งกันอยู่ไม่กี่พรรค
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะเขตสามเขตสามนี่มีหลายพรรคหน่อยนะคะ เริ่มแรกคุณสุชาติอุตสาหะคนนี้ก็เป็นแชมป์เก่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มาลง ในสนามนี้ รวมไทยสร้างชาติค่ะไปดึงเอานายกต้อยคนนี้เป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาดนะคะคุณอภิชาติแก้วโกศลนะคะ
อืม
แล้วก็เพื่อไทยค่ะ คุณพานุมาตรอังกินัน
อังกินัน แล้วก็
ก็เป็นลูกชายคุณพิมุกที่บอกว่าเป็นอังกินันอีกสายหนึ่งก็เป็นญาติญาติกับอังจริงก็เป็นญาติญาติกับนายกปลายนะ
ค่ะ อ่า
ก็มาลงมาลงเองด้วย
ก็คือเขตหนึ่งกับเขตสามเนี่ยเป็นการสู้กันของอังกินัน
ใช่อันนี้เป็นลูกชายคนโตของคุณพิมุกนะคะ
นะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประชาธิปัตย์ก็ส่งคุณอภิชาติสุภาแพ่งคนนี้ก็ถือว่าเป็นอดีตสสหลายสมัยในพื้นที่
ใช่
เออ
ถึงได้บอกไงคะว่าสนามเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันเป็นสนามเลือกตั้งที่เดือดมากเพราะฉะนั้น
ไม่หวานเหรอคะ
ไม่ไม่หวานค่ะคือเมืองขนมหวานเนี่ยมันไม่หวานไม่หวานเหมือนสาวเมืองเพชรไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนี้ทำไมวันนี้คุณเศรษฐาทวีสิน
อืม <chuckles> ต้องลงนะ
เลือกที่จะลงพื้นที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีแน่นอนว่ามันต้องมีสัญญาทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกสนามทุกพื้นที่นะคะ สสเขตเองก็ลงพื้นที่แล้วเราก็จะเห็นว่าอาจจะมีทางด้านของสมาชิกในพรรคที่เป็นตัวเต็ง
เออ
ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงด้วยก็มีแม่ทัพต่างๆลงพื้นที่ไป ฉะนั้นต้องโฟกัสให้ดีนะคะว่าใครไปที่ไหนอย่างไรบ้างในช่วงเดือนเมษายน
ค่ะ
สามสิบเอ็ด วันก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งแบบนี้นะคะ